สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำศักดิ์นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคาบสุดท้ายที่เราได้เจอกันแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวครูก็จะมาทบทวนก่อนสอบปลายภาคให้อีกทีนึงนะคะ ว่าปลายภาคเราจะสอบอะไรกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำโจทย์เล็กๆน้อยๆเนาะ อ่ะโอเค มาดูกันก่อนนะคะ ปลายภาคเราสอบกันสามเรื่องหลักๆนะคะ ก็จะมีกฎทรงมวล กฎสัดส่วนคงที่ แล้วก็แก๊สนะคะ กฎทรงมวลก็คืออะไร อ่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยกฎทรงมวลกฎสัดส่วนคงที่เนี่ยครูไม่ได้ใส่ ในเรื่องของสมการเคมีอะไรอย่างนี้ไปด้วย แต่ว่าเราจะสอบสมการเคมีด้วยโอเคไหม แล้วก็ดุลสมการด้วยนะคะ อ่า สรุปก็คือมีสมการเคมีดุลสมการเคมีกฎทรงมวลกฎสัดส่วนคงที่โอเคปะ อ่ะสมการเคมีก็คือ เราต้อง ดูให้ออกว่า ตัวไหนที่ทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ยังไงใช่ไหม สมการเคมีนะคะเช่น อ่ะ เอ็ม จี ซี แอล สอง แล้วกันเนาะ บวกน้ำ อ่า ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องตัดฉึกถูกไหม ฝั่งที่เป็นบวกกับฝั่งที่เป็นลบ แล้วก็ มาจับคู่กันก็คือ เอ็ม จี ต้องบวกกับตัวที่เป็นลบ พอน้ำตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถแยกออกมาได้เป็น กับ โอ เอช ที่เป็นลบอย่างนี้ถูกปะเพราะฉะนั้น เอ็ม จี ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี โอ เอช ละ แต่ โอ เอช นี่มันเป็นประจุลบหนึ่งถูกไหมแต่ เอ็ม จี มันบวกสองเพราะฉะนั้นต้องห้อยสอง แล้วก็ บวกกับ เอช ซี แอล ถูกไหมคะ นี่ ลบตรงนี้ก็จะคู่กัน ลบคู่กับบวกตรงนี้ บวกคู่กับลบตัวนี้อ่ะ ตรงนี้นะคะใครที่ยังงงๆอยู่ ครูอธิบายเร็วๆนะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าใครที่ยังไม่ได้ยังงงอยู่เนี่ยต้องรีบกลับไปทวนเลยนะเพราะเราจะสอบกันอยู่แล้วนะคะส่วนดุลสมการเคมี ก็ดูเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าสูตรนั้นๆนะคะ โดยดูว่า ด้านที่เป็น อ่ะต้องเอามาเขียนใหม่เนาะ ด้านที่เป็นผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นเนี่ยมีจำนวนอะตอมของ ธาตุเนี่ยแต่ละตัวเท่ากันหรือเปล่า เช่นสมการนี้นะคะ อ่ะ ครูจะแบบ ไม่มีทริคให้เนาะว่าจะต้องนับตัวไหนก่อนอะไรเงี้ย ครูจะใช้การนับตั้งแต่ตัวแรกเลย เช่น เอ็ม จี ใน สารตั้งต้นมีหนึ่งตัว เอ็ม จี ในผลิตภัณฑ์มีหนึ่งตัว อ่ะ ไม่ต้องลุ้นแล้ว ส่วน ซี แอล ในสารตั้งต้นมีสอง แต่ผลิตภัณฑ์มีหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องใส่สองไว้ข้างหน้าตัวนี้เพื่อจะให้มันเท่ากัน อ่ะ แต่เผอิญพอใส่สองข้างหลังปุ๊บ ก็จะมี H เพิ่มมาจากฝั่งผลิตภัณฑ์ที่จากเดิมมันมีอยู่สามใช่ไหม ตอนนี้ผลิตภัณฑ์มันจะเป็น สี่ เอช ละ แต่ข้างหน้ามีแค่ สอง เอช เพราะฉะนั้นใส่สองไว้หน้าน้ำค่ะ อ่า ทีนี้ H เท่ากันละสี่ตัว ทีนี้มาดู O O ข้างหน้าสอง O ข้างหลัง สอง เท่ากันละ อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นสมการตรงนี้ก็จะได้อัตรา ส่วนในการ อัตราส่วนของสมการ เนี่ยจะเป็นเลขลงตัวน้อยก็คือจะเป็นหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งต่อสองนั่นเองนะคะ นี่ก็คือจะเป็นสมการเคมีดูสมการส่วนกฎทรงมวลยังไง กฎทรงมวล ก็คือเราต้องดูฝั่ง สารตั้งต้นนะคะ แล้วก็แบ่งฉึกเป็นสารผลิตภัณฑ์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมวลตรงนี้เนี่ยจะต้องเท่ากับมวล ตรงนี้ก็คือมวลหน้าเท่ากับมวลหลังนั่นเอง ส่วนกฎสัดส่วนคงที่ จำได้ไหมถ้าเกิดเราได้สมการมาหนึ่งสมการเนี่ย อ่ะ ยกสมการเดิมเลยละกัน โอ้ย ยกสมการเดิมเลยนะคะ ต้องเขียนใหม่อยู่ดีถูกปะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ย เราก็ จะต้องดูอัตราส่วนที่เกิดขึ้น เช่น ถ้าครูให้มาว่า เราใช้ในการทำปฏิกิริยาที่พอดีกันเนี่ย เราใช้ เอ็ม จี ซี แอล สอง สองจุดห้า กรัม แล้วเราก็ใช้น้ำ อันนี้เป็นเลขสมมุตินะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาอาจจะไปทำจริงมันอาจจะไม่ตรงตามนี้ แต่ว่าอันนี้คือสมมุติให้เห็นภาพเฉยๆ อ่ะ น้ำอาจจะเป็น สิบ กรัมเนาะ ทีนี้เนี่ยครูต้องการจะ ทราบว่า อันนี้ทำปฏิกิริยาพอดีกันแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยครูต้องการจะทราบว่าถ้าครูมี เอ็ม จี ซี แอล อยู่ หนึ่ง กรัมล่ะ ครูต้องใช้น้ำกี่กรัมในการทำปฏิกิริยาพอดีกัน ตรงนี้เนี่ยเราหาอัตราส่วนมาก่อนก็ได้ หาอัตราส่วนจาก ปฏิกิริยาก่อนหน้านั่นเองนะคะ ว่าเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ ถ้าเป็นตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ ก็จะเป็นหนึ่งต่อ สี่ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราอัตราส่วนตรงนี้มาคิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์กับอัตราส่วนหลังๆก็ได้ หรือจะหรือถ้าใครไม่หาอัตราส่วนก่อนจะเทียบแบบตรงๆไปเลยก็ได้ เช่นถ้าตรงนี้หาอัตราส่วนมาแล้วใช่ไหม ถ้า เอ็ม จี ซี แอล สอง หนึ่ง กรัมเนี่ยจะต้องใช้น้ำในจะต้องใช้น้ำกี่กรัมในการทำปฏิกิริยาก็จะต้องเอาหนึ่ง คูณสี่หารด้วย หนึ่ง ก็จะต้องเท่ากับ สี่ กรัมนั่นเองในการทำปฏิกิริยาพอดีกันโอเคไหม อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปทวนมานะ ส่วนแก๊ส แก๊สนี่เป็นเรื่องใหญ่มากที่เราเรียนกันในเทอมนี้ เพราะว่าในเรื่องของแก๊สเนี่ยจะประกอบไปด้วยเรื่องย่อยๆอีกเยอะแยะมากนะคะ ก็จะเป็น กฎของบอยถูกไหม ก็คือปริมาตรนะคะ แปรผกผันกับความดัน อ่าถ้าเราจำได้นะคะ เหตุการณ์ที่ครูยกตัวอย่างในนี้ก็คือโยนขวดน้ำที่ปิดฝาสนิทลงบนถนนแล้วมีรถมาเหยียบแล้วก็ขวดน้ำมันระเบิด อ่าสองก็คือกฎของชาลก็คือปริมาตรแปรผันตามอุณหภูมิ อ่าครูยกตัวอย่างในกรณีที่ เอากระบอกฉีดยา ดูดน้ำเข้าไปแล้วก็ให้มีที่ว่างของอากาศ แล้วก็ไปแช่ในน้ำอุ่น หรือในน้ำร้อนกับน้ำเย็นถูกไหม ปรากฏว่าพอแช่ในน้ำร้อนเนี่ย บริเวณที่ ปริมาตรที่มัน มีอากาศอยู่ข้างในอ่ะ มันเพิ่มขึ้นจากการที่มันไล่น้ำอ่าบางคนงงนะคะ ต้องวาดภาพ อ่ะ ตรงนี้กฎของชานะคะ เราจะให้ตรงนี้เนี่ย เป็นอากาศถูกไหม แล้วเราก็ใส่น้ำไป ถ้าในการทดลองเราใส่น้ำไปประมาณตรงนี้ ทีนี้เนี่ยพอที่อุณหภูมิสูง กลายเป็นว่า ในกระบอกฉีดยาของเราเนี่ย น้ำไหลออกมาข้างนอก ไหลออกมาข้างนอก ทีนี้เนี่ยพอน้ำไหลออกมาข้างนอกเนี่ยจากเดิมที่มีอากาศอยู่แค่นี้ อากาศมันก็มาแทนที่น้ำตรงนี้อ่าถูกไหมก็คือมาแทนที่น้ำที่มันออกไปหมดเลย แสดงว่าปริมาตรเพิ่มถูกไหมเมื่ออุณหภูมิเพิ่มมันแปรผันตามกันแต่ในขณะที่ พออุณหภูมิต่ำลงเนี่ยกลายเป็นว่าน้ำไม่ได้ไหลออกถูกไหมในการทดลองอะ แต่กลายเป็นว่าน้ำเนี่ยเพิ่มเข้ามาในหลอดทดลองอีกเออไม่ใช่หลอดทดลองเพิ่มเข้ามาในหลอดฉีดยากลายเป็นพื้นที่หรือปริมาตรของอากาศเนี่ยมันลดน้อยลงแทน นั่นเองนะคะ ส่วนกฎของแกลูเซกเนี่ยให้เรานึกถึง ตัวอย่างที่ครูยกในการเอาสเปรย์ไว้ในรถ เมื่ออากาศร้อนมากๆแล้วแบบรถระเบิดอ่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงถูกไหมแสดงว่าอะไรแสดงว่าที่อุณหภูมิสูงๆเนี่ย อากาศที่มันอยู่ในขวดสเปรย์ซึ่งเป็นขวดที่ fix ปริมาตรไว้แล้วถูกไหม มันไม่สามารถจะขยายปริมาตรเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นทำให้ โมเลกุลของแก๊สที่อยู่ภายใน ถังเอ้ย ภายใน ขวดสเปรย์อ่ะมันก็ชนผนังภาชนะได้ถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นจนความดันมันสูงขึ้นแล้วเกิดการระเบิดตู้มออกมานั่นเองนะคะ ส่วนกฎรวมแก๊สก็คือเป็นการเอาบอยชาแล้วก็แก๊สเสร็จมารวมกันก็จะได้ว่าปริมาตรเนี่ยจะแปรผันตรงตามอุณหภูมิแต่แปรผกผันกับ ความดันนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นทฤษฎีจลน์ของแก๊สซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอยากให้เราไปอ่านนะคะมันเป็น เกี่ยวกับ มันไม่ได้เป็นสูตรแต่มันจะเป็นการบรรยายให้เราเห็นว่าเออทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ยนะมันมาอธิบายกฎต่างๆที่เราเรียนมาเนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะทฤษฎีจลน์ของแก๊สก็เช่นพวกแบบแก๊สเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ มีทิศทางการเคลื่อนที่ที่ไม่แน่นอนแต่มีทิศทางการเคลื่อนที่ที่เป็นเส้นตรงนะคะและทีนี้มันก็จะ อยู่ห่างกันมากๆถูกไหม ทำให้ปริมาตรและรูปร่างของมันเนี่ยไม่แน่นอน ในการไปอยู่ในภาชนะต่างๆก็จะเปลี่ยนไปตามภาชนะอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็อะไรอีกพลังงานจลน์เฉลี่ยของ แก๊สเนี่ยก็จะเท่ากัน ถ้าที่อุณหภูมิเท่ากันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สชนิดไหนก็จะมี ไม่ไม่ว่าจะเป็นแก๊สชนิดไหนที่อุณหภูมิเดียวกันก็จะมีพลังงานจลน์เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ อันนี้อยู่ในสสวทมห้า นะคะเล่มหนึ่งนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นกฎของอะโวกาโดนะคะ กฎของอะโวกาโดเนี่ย ให้เรานึกถึง การทดลองที่ครูยกตัวอย่างไปก็คือเอาผงฟูใส่เข้าไปในกรดไฮโดรคลอริก โดยการใช้ผงฟูที่มี จำนวนกรัมต่างกันถูกไหม แต่เราพบว่าการที่เราใช้ผงฟู มีจำนวนกรัมมากกว่าเนี่ยจะทำให้ได้ปริมาตรของลูกโป่งเนี่ย มันใหญ่กว่าลูกโป่งที่มีผงฟูน้อยทีนี้กรัมเนี่ยเปลี่ยนเป็นโมลได้ไหม เปลี่ยนได้ถูกไหมพอเปลี่ยนกรัมไปเป็นโมลปุ๊บจะทำให้เรารู้ว่าเออแสดงว่ายิ่งโมลเยอะเนี่ยปริมาตรของแก๊สก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแก๊สอุดมคติก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น กฎการแพร่ผ่านของแกรแฮมนะคะก็คือจะเป็นอัตราส่วน ของ อัตราการแพร่ของแก๊สที่หนึ่ง ส่วนด้วยแก๊สที่สองนะคะ จะเท่ากับ รากที่ สองของ มวลโมเลกุลของ แก๊สที่สองส่วนด้วยแก๊สที่หนึ่งหรือจะเท่ากับความหนาแน่นของแก๊สที่สองส่วนด้วยแก๊สที่หนึ่ง อ่าเราจะเห็นว่า อัตราการแพร่กับมวลโมเลกุลแล้วก็ ความหนาแน่นเนี่ยมันจะแปร ผกผันกันในรูปแบบของรากที่สองนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะสอบกันนะ แต่อย่าลืมอย่าลืมบวกด้วย สมการเคมี แล้วก็การดุลสมการเคมี อ่าด้วยนะจ๊ะ อ่ะต่อไป ยังเหลือเวลาอีกยังเหลือเวลาอีกนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนโจทย์นะคะโจทย์อันนี้นะคะครูยกเอามาจากใน ชีทที่ครูเพิ่งแจกไปจะเป็นชีททฤษฎีจลน์และการแพร่ของแก๊สนะคะเพราะว่าอันนี้เราครูไม่ได้ทำเฉลยให้เนาะ ครูก็เลยแบบว่าเอามา สอนเราในวันนี้ด้วยอ่ะครูยกตัวอย่างข้อแรกเลยนะคะจะเป็นตารางแสดงการแพร่ของแก๊สก ขและคที่อุณหภูมิหกสิบองศาเซลเซียสซึ่งได้ข้อมูลดังนี้ อ่ะจะเห็นว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยจะเป็นชนิดของแก๊สมวลโมเลกุลเวลาในการแพร่และระยะทางการแพร่ที่ได้นั่นเองนะคะทีนี้เนี่ย ในข้อนี้เขาหาอัตราการแพร่ของแก๊สกเป็นเท่าไหร่ อ่ะทีนี้อัตราก็คืออะไร อัตราเมื่อกี้คุณบอกว่าอ่ะก็ในสูตรก็คือเป็นตัว R ไงซึ่ง R ตัวนี้ก็คือมาจากอะไรอัตราก็คือมาจาก ความเร็วในการเคลื่อนที่ของแก๊สถูกไหม เพราะฉะนั้นความเร็วเนี่ยหามาได้จาก ระยะทางส่วนด้วยเวลาถูกไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าเราสังเกตอ่ามาสังเกตกัน เราจะเห็นว่าเวลาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นอัตราการแพร่ของแก๊สกอเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบกับแก๊สอื่นๆอันนี้ให้ทริคเอาไว้เนาะถ้าเห็นเวลาเดียวกันเนี่ยก็จะเอาสามารถที่จะเอา อัตราส่วนของระยะทางมาใช้ได้เลยเห็นไหม แต่ทีนี้เขาถามของกอนั่นเองเราก็จะดูแค่ของกอนะคะ อ่ะมาดูของกอสิ ดูแค่บรรทัดนี้ อัตราการแพร่ก็คือระยะทางส่วนด้วยเวลา ก็คือ ระยะทาง ตรงนี้เป็นเวลาที่สองถูกไหมเพราะฉะนั้นอัตราการแพร่ของแก๊สกอก็จะเท่ากับ ระยะทางก็คือ x ส่วนด้วยเวลาก็คือยี่สิบหน่วยเป็นอะไรคะ เซนติเมตร ต่อวินาทีนะคะ ต่อไปมาดูข้อต่อไปสิ ข้อต่อไปยังคงเป็นตารางเดิมแต่เขาบอกว่า ถ้า A มากกว่า B อ่าแสดงว่ามวลโมเลกุลถูกไหม A มากกว่า B จงเปรียบเทียบอัตราการแพร่ของกและข อ่ะ ทีนี้ถ้าใครทำการทดลองมาแล้วก็จะแบบง่ายสำหรับเขามากเลยข้อนี้ เพราะการทดลองการแพร่ของแก๊สที่เราแพร่ผ่านท่อเราจะรู้ว่ายิ่งมวลโมเลกุลของแก๊สมากแก๊สจะแพร่ได้ช้าถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้แสดงว่า A เนี่ย มีมวลโมเลกุลมากกว่า B เพราะฉะนั้นอัตราการแพร่ของ A เนี่ย จะต้องน้อยกว่า B ถูกไหม เพราะฉะนั้น ของ A จะต้องน้อยกว่า B แต่ตัวแปรไม่ได้ใช้ตัวแปรเดิมนี่สิ เราต้องย้อนกลับไปดูว่า A เนี่ยคือตัวแปรอะไร ชนิดของแก๊ส ทีนี้ A ก็คือก ถูกไหม เพราะฉะนั้นอัตราการแพร่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วกจะต้อง น้อยกว่า ขอนั่นเองนะคะ อ่า จริงๆโจทย์พวกนี้มันจะมึนๆหน่อยนะคะนักเรียนแต่มันไม่ได้ยาก โอเคปะ อ่ะ มาต่อข้อต่อไป ยังคงเป็นตารางอยู่ ทีนี้เขาบอกว่าถ้า y มากกว่า z และมากกว่า x จงเปรียบเทียบค่า a b และ c นะคะ ทีนี้จำได้ไหม เมื่อกี้ที่ครูทริคให้ว่าระยะทางการแพร่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ไม่ใช่สิ เวลาในการแพร่เท่ากัน เพราะฉะนั้นระยะทางมาเปรียบเทียบกันได้เลยในส่วนของอัตราการแพร่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแสดงว่าอัตราการแพร่ของ y มากกว่า z แล้วก็มากกว่า x ถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นอัตราการแพร่ของมันเนี่ยก็จะแปรผันตามระยะทางเลย เพราะฉะนั้น y คืออะไร y ก็คือขอไข่ไหม อันนี้ y x z y ก็คือขอไข่ จะต้องมากกว่าคอควาย แล้วก็จะต้องมากกว่ากอไก่ ทีนี้เราก็จะรู้ว่าอัตราการแพร่นี่แปรผกผันกับมวลโมเลกุล ซึ่งตอนนี้เขาเปรียบเทียบกับมวลโมเลกุลถูกไหม เพราะฉะนั้นก็กลับกันเลยค่ะ ถ้าเป็นมวลโมเลกุล ถ้ามวลโมเลกุลนั้นเนี่ย ดังนั้นแสดงว่าของกเนี่ยจะต้องมากกว่าคอแล้วก็มากกว่าขอ ทีนี้เราไปดู ตัวแปรของมวลโมเลกุล ถ้าเป็นกเนี่ยจะต้องเป็น A ถูกไหม คอจะเป็น C แล้วก็ขอก็จะเป็น B นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตอบว่า A จะต้องมากกว่า C แล้วก็มากกว่า B นั่นเองนะคะ อ่า มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปไม่ไม่ใช้ตารางนี้แล้วเนาะ จะเป็นการคำนวณละอะ ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกัน อุณหภูมิและความดันเดียวกัน แก๊ส ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สมีเทนเนี่ย แก๊สใดแพร่ได้เร็วกว่ากัน แพร่ได้เร็วกว่า กันตรงนี้ง่ายมาก แพร่ได้เร็วกว่าแสดงว่ามวลโมเลกุลน้อยกว่า อ่าแต่เขาไม่ถามแค่นี้ค่ะ เขาถามว่าและเร็วกว่ากี่เท่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าอะไรแพร่ได้เร็วกว่า ตรงนี้นะคะ เขาให้มวลโมเลกุลมาแล้ว ตรงนี้มวลโมเลกุลรวมของมันก็จะเป็น หกสิบสี่ ถูกไหม พอมาบวกบวกแล้ว ตรงนี้ก็เป็น สิบหก เพราะฉะนั้นตัวที่โมเลกุลน้อยกว่าก็จะแพร่ได้เร็วกว่า ก็คือจะเป็นมีเทนหรือ ซี เอช สี่ ที่แพร่ได้เร็วกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราตอบได้แล้วว่า มีเทนแพร่ได้เร็วกว่า แต่ทีนี้ปัญหาก็คือเอาเราจะคำนวณยังไง ถ้าจำสูตรไม่ได้แพร่เร็วกว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูนะคะ อัตราการแพร่ มาเข้าสูตร อัตราการแพร่ของมีเทน ส่วนอัตราการแพร่ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ จะเท่ากับ R อัตราให้เราจำไว้ว่าอัตราการแพร่เนี่ยแปรผกผันกับรากที่สองของส่วนกลับของโมเลกุลนั่นเอง เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ต้องอยู่ข้างบนนั่นเองนะคะ ส่วนโมเลกุลของมีเทนจะต้องอยู่ข้างล่าง อ่ะ ทีนี้จะได้ว่าตรงนี้จะเท่ากับ หกสิบสี่ ส่วนด้วย สิบหก ก็ใส่ absolute นะคะ จะเท่ากับ อ่ะ กดเครื่องคิดเลขหารกันจะได้เป็น เท่าไหร่นะ จะได้เป็น สี่ หรือเปล่า อ่า ได้เป็น รูท สี่ จริงๆด้วย เพราะฉะนั้นอัตราการแพร่ถอดรูทออกมาก็จะได้เท่ากับ สอง ถูกไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าและเร็วกว่ากี่เท่า เพราะฉะนั้นก็ย้ายข้างเลยแสดงว่า อาร์ ซี เอช สี่ เนี่ยจะเร็วกว่า แพร่ได้เร็วกว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์อยู่ สอง เท่าของอัตราการแพร่ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นเองนะคะ อ่า นี้ง่ายมาก อ่ะ ไปดูต่อสิ ข้อต่อไปถ้าเพิ่มปริมาตรของแก๊สเป็น สี่ เท่า และปรับความดันของแก๊สเป็น สามส่วนสอง ของความดันเดิมจะต้องปรับอุณหภูมิของแก๊สอย่างไร ในข้อนี้มีตัวแปรก็คือมีความดัน มีอุณหภูมิและมี มีอะไรอีก มีปริมาตรถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้แน่นอนค่ะ กดรวมแก๊ส ก็จะเป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง แทนค่าไปเลยนะคะ ส่วน พี สอง พี สอง เขาบอกว่าถ้าปรับความดันเป็น สามส่วนสอง เท่าของความดันเดิม แสดงว่า พี สอง เท่ากับ สามส่วนสอง ของ พี หนึ่ง ถูกไหม ส่วนเขาบอกว่า วี หนึ่ง อ่ะ ถ้าเพิ่มปริมาตรของแก๊สเป็นสี่เท่า ถ้าเป็นก็คือแสดงว่า เป็นสี่เท่าก็คือสี่เท่าของอันแรกก็คือเป็นสี่คูณกับ วี หนึ่ง แต่ ที สอง เนี่ยเขาต้องการให้เราหาถูกไหมนั้นติดไว้ก่อน เพราะฉะนั้นย้ายค่าสมการเพื่อหา ที สอง ค่ะ ที สอง จะเท่ากับ สามส่วนสอง พี หนึ่ง แล้วก็คูณด้วย สี่ วี หนึ่ง ส่วนด้วย พี หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็ T ตอนแรกอยู่ข้างล่างก็มาคูณข้างบนถูกไหมคะ V ตัด V P ตัด P ตรงนี้เป็นสอง เพราะฉะนั้น ที สอง จึงเท่ากับ สามคูณสอง เป็น หก ที หนึ่ง อ่า แสดงว่า ต้อง เพิ่ม อุณหภูมิ ให้เป็น หก เท่า ของ อุณหภูมิเดิมถูกไหมคะ อ่า ไปดูข้อต่อไปสิ แก๊สซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์เป็นแก๊สไม่มีสีไม่มีกลิ่นและไม่ว่องไวในการเกิดปฏิกิริยา จงคำนวณหาความดันของแก๊สนี้ จำนวน ศูนย์จุดเก้า โมล ถ้ามีโมลมาเนี่ยครูนึกอะไรไม่ออกนอกจาก แก๊สกฎแก๊สอุดมคติ เพราะว่ามันจะมี N อยู่ด้วย ซึ่งอยู่ในถังขนาด สามสิบหก ดี เอ็ม กำลังสาม ที่อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น ลองแทนสูตรตามครูซิว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ฉะนั้นอันนี้เขาให้หาอะไรนะคะ หาความดันถูกไหมย้ายข้างหาความดัน เพราะฉะนั้น P เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วนด้วย V P จึงเท่ากับ N ก็คือ ศูนย์จุดเก้า โมล R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมล เคลวิน ส่วน T ก็คือ สามสิบเอ็ด ก็ต้องบวกด้วย สองเจ็ดสาม ไหมคะ เป็นเคลวิน ส่วนด้วย V ก็คือ สามสิบหก ดี เอ็ม กำลังสาม อ่ะ ทีนี้อย่าลืมนะว่า ดี เอ็ม กำลังสาม กับลิตรเนี่ยมันเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นคิดเลข อ่ะ ตัดตัวแปรก่อน ปึ๊บ อ่ะ เอ ที เอ็ม ตัดไม่ได้นะคะ ครูขอโทษ ไม่มีตัวตัด อ่ะ โมลตัดได้ เคลวินตัดได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ P ออกมาเป็น ศูนย์ จุด หกสองสาม เอ ที เอ็ม นั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูข้อต่อไปสิ ข้อต่อไปแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ปริมาตร สอง ดี เอ็ม กำลังสาม ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม จะมีแก๊สนี้อยู่กี่โมล ครูว่า พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที อยู่แน่ๆเลย อ่ะ แทนสิ ทีนี้เขาถามกี่โมลถูกไหมหา N ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นย้ายข้างสมการ N จึงเท่ากับ พี วี ส่วนด้วย อาร์ ที N จึงเท่ากับ P ก็คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ถูกไหมคะ ส่วน V ก็คือ สอง วี เอ็ม กำลังสาม ส่วน R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมล เคลวิน ส่วน T ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สอง เจ็ด สาม บวก ยี่สิบเจ็ด เคลวิน นะคะ ตัดตัด เรียงตัดกับลิตร เอ ที เอ็ม ตัด ก็จะเหลือโมลนะคะ N จึงเท่ากับ เท่ากับเท่ากับ ศูนย์ จุด ศูนย์แปดหนึ่งสาม โมลนะคะ ทีนี้อันนี้เรารู้โมล ถ้าครูถามต่อว่า แล้วเราจะหาโมเลกุลของแก๊สนี้ได้ไหมว่าแก๊สนี้มีอยู่กี่โมเลกุล ก็หาได้ถูกไหม เพราะว่าถ้าหาโมลได้ก็เปลี่ยนเป็นโมเลกุลได้ เพราะฉะนั้นถ้าครูอยากถามโมเลกุลต่อเนี่ย เราก็แค่เอาโมลไปคูณกับ หนึ่ง โมล มี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล ตรงนี้ก็จะเท่ากับ สี่จุดแปดเก้าสี่ คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสอง โมเลกุลนั่นเองนะคะ อ่า ไปดูอีกข้อนึงข้อสุดท้าย แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์มวล สามสิบสอง กรัมที่ลบยี่สิบสาม องศาเซลเซียสความดัน สี่จุดหนึ่ง เอ ที เอ็ม จะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้ครูว่าน่าใช้แก๊สอุดมคติเหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เขาถามปริมาตรย้ายข้างสมการเพื่อที่จะแทนปริมาตรตัวเดียวนะคะ เอ็น อาร์ ที ส่วนด้วย P V เท่ากับ อ่ะ เขาไม่ได้ให้เป็นโมลมา เขาให้เป็นกรัมมา แต่เรารู้ว่าโมลเนี่ยมันมาจากมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะติดมวลโมเลกุลเอาไว้ แล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น สามสิบสอง กรัมนะคะ ส่วนด้วยมวลโมเลกุลก็คือ M ใหญ่เนาะ คูณกับ R ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมล เคลวินนะคะ ส่วน T ก็คือลบยี่สิบสาม มันก็เป็น สองเจ็ดสาม บวกกับลบยี่สิบสาม หน่วยเป็นเคลวิน P จะเป็น สี่จุดหนึ่ง เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้น M ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องติดก็ได้ เพราะเรารู้ว่าสูตรโมเลกุลคือ เอส โอ สอง ซึ่ง เอส โอ สอง เนี่ย มีมวลโมเลกุลเท่ากับ หกสิบสี่ กรัม per โมลนะคะ ตรงนี้ก็จะแทนด้วย หกสิบสี่ กรัม per โมลนั่นเองนะคะ ทีนี้คิดเลขมาก็จะได้ปริมาตรเท่ากับ สองจุดห้า ลิตรนะคะ ตัดหน่วยให้ดูด้วย ตัดโมลเคลวิน เคลวิน หรือ ด้วยความที่ลิตรมันเท่ากับ ดี เอ็ม กำลังสาม ฉะนั้นหรือ สองจุดห้า ดี เอ็ม กำลังสาม หรือลูกบาศก์เดซิเมตรก็ได้นะคะ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ย เดี๋ยวครูจะส่งเฉลยตามไปให้ โอเคไหม แต่ว่าอย่าลืมไปอ่านพวกทฤษฎีจลน์หรืออะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทำข้อสอบได้ขึ้นม ห้า แล้วนะคะ อยากให้เรานะคะ มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าม ห้า เนี่ย เราจะต้องเจออะไรที่มันหนักกว่าเดิมเยอะเลยอะ เพราะถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบ เรายังเป็นแบบเหมือนเดิมที่เราเป็นอยู่อะ ครู ค่อนข้างจะเป็นห่วงเรานะคะ อืม แล้วก็ดีใจนะ ดีใจที่แบบว่า ได้มาสอนพวกเราทุกคนเลย ได้มาเจอกัน ก็คือ รู้สึกว่าทุกอย่างก็คือมันเป็น พรหมลิขิตของ ครูน่ารักน่ารักอย่างครูกับนักเรียนน่ารักน่ารักอย่างนักเรียนนะคะ ให้ได้ให้ได้มาเจอกันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงครูด้วยนะ เพราะครูก็จะคิดถึงพวกเราเหมือนกันนะคะ